นี่แอดจะมาบอกวิธีตั้งค่าปฏิทินบนหน้าจอ iPhone ทำยังไงไปดูกันเลย
วันนี้แอดจะมาบอกวิธีเพิ่มปฏิทินเข้าหน้าหลักจอ iPhone ของเรานะคะ ขั้นตอนแรกให้เราคลิกค้างที่หน้าจอของเราเลยนะคะ เราจะเจอตัวบวกด้านบนแบบนี้เลยก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปหาในส่วนของปฏิทินเลยนะ เชิบเชิบเชิบพอเจอปฏิทินแล้วก็เราสามารถเลือกรูปแบบได้นะว่าเราจะเอารูปแบบแบบไหนมาตั้งบนหน้าจอนะคะ แอดก็จะยกตัวอย่างตรงนี้เลย แล้วก็กดเพิ่ม widget ไปได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีปฏิทินขึ้นโชว์ให้เราแล้วว่า เอ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ เดือนอะไร นี่คือมันดูง่ายมากๆ แล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบ widget นี้ก็เอาออกได้ง่ายๆ แตะค้างไว้แล้วก็เอา widget ออกนะคะ แล้วก็เพิ่มใหม่ได้เลยนะคะ เป็นแบบเล็กๆ น่ารักน่ารัก minimal minimal อะไรอย่างนี้ นี่ก็กดเพิ่ม widget ไปได้เลย เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นโชว์แบบนี้ สะดวกมาก ดูง่ายมาก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้